แบมแบม-มาร์ค ต้วนเป็นเจ้าภาพงานศพหนุงหนิงเหยื่อกราดยิงพารากอน จากกรณีแฟนคลับศิลปินวงก็อตเจ็ดหนุงหนิงหรือนางสาวเพ็ญพิวรรณมิตรธรรมพิทักษ์เสียชีวิต จากเหตุกราดยิงที่สยามพารากอนนั้น ล่าสุดมีรายงานว่าทางแบมแบมกันพิมุกและมาร์คต้วน สมาชิกวง GOT7 รู้สึกเสียใจมาก และขอร่วมแสดงความอาลัยกับการจากไปของคุณหนุงหนิง โดยทั้งคู่ได้ส่งพวงหรีดอาลัยผู้วายชน และจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพงานสวดอภิธรรมในวันที่ 19 ตุลาคม 2566 ณ ศาลา 2 วัดบางไผ่พระอารมณ์หลวง จังหวัดนนทบุรี แบมแบม รู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของหนุงหนิง และเสียใจที่ไม่สามารถมาร่วมงานได้ด้วยตนเอง ทั้งนี้แบมแบมได้มอบเงินส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของหนุงหนิงด้วย